ในอินเดียอย่าลองดีกับกลุ่มนักเลงเหล่านี้ชาวบ้านเรียกพวกเขาว่าปีศาจน่ากลัวราวกับยมทูตพวกเขาล้วนแข็งแกร่งมีกล้ามท้องแน่นปึกต่อใช้ช้างใช้ด้วยมือเปล่าจุดมุ่งหมายของพวกเขาในครั้งนี้คือขัดขวางชาวบ้านที่หลับบันีดาคาร่าพูดอย่างยิงไผว่าใครกล้าก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวจะไม่ได้เห็นแสงตะวันพรุ่งนี้ในขณะนั้นมีแขนอข้างหนึ่งยกขึ้นชาวบ้านผ้าพันคอสีแดงบโสดตามลมชาวบ้านรีบหลีกทางชายผู้มีออร่าของนักสู้ปรากฏตัวเขาคือรักษีเทพสงครามชื่อดังในตอนนั้นชายชราวิ่งมาขับไล่กลุ่มอันธพาลเขากลัวว่ารักษีจะฆ่าพวกมันตายดาคาร่าผลัก เขาออกไปแล้วส่งลูกน้องออกมาแต่ในวินาทีถัดมา
It's been a couple years since I've seen your face. Wondering what you're up to now. Got my head is still up in space. I guess I never came down. I can tell you that I've changed you though too much since then.
เพียงนาทีเดียวจัดการกลุ่มนักเลงได้เหลือเพียงศพเกลื่อนกลาดเมื่อห้าวันก่อนรักษีเพิ่งมาถึงหมู่บ้านนี้พบว่าชาวบ้านลำบากยากจนอันธพาลรังแกสาวๆตามท้องถนนประชาชนใช้ชีวิตอยู่ในความทุกข์ยาก ในหมู่บ้านมีอันธพาลที่โหดร้ายมากมีฉายาว่ามังกรดำใครกล้าต่อต้านจะถูกตีจนตายและสุดท้ายถูกโยนลงแม่น้ำคงคาลาซีได้ยินข่าวนี้จึงตัดสินใจกำจัดภัยคืนนั้นเขาไปที่รังของอันธพาลกาล่าน้อยที่อยู่ข้างๆดูถูกเขากล้าลวนลามสาวต่อหน้าลาซีนี่ทำให้เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลย
We were running through the night, moving on the
นี่คือผลของการไม่เข้าปูนภูยิทานยานยานต้องใช้ชีวิตบนรถเข็นลาซีต้องกำจัดลูกน้องของมังกรดำก่อนทำให้เขากลายเป็นคนโดดเดี่ยวสุดท้ายจึงกำจัดเขาได้คืนนั้นเด็กสาวในหมู่บ้านออกไปเล่นแล้วไม่กลับชาวบ้านตามหาแต่ไม่พบตัวไม่รู้ว่าเธอตกอยู่ในเงื้อมมืออันธพาลเธอถูกกลุ่มคนร้ายจับตัวไปในช่วงเวลาวิกฤตนี้ลาซีมาถึงทันเวลากำลังจะพาเด็กสาวหนีไปกลุ่มอันธพาลก็เข้ามาล้อมกาล่าน้อยยื่นมือไปคว้าเด็กสาวแต่ถูกลาซีขวางไว้แล้วบิดแขนจนหักเตะคอแล้วโยนออกไปไกลหลายสิบเมตรกาลาใหญ่โจมตีด้วยปากกว้างวินาทีถัดไปถูกต่อยจนลอยกระเด็นหมุน แปดหมื่นรอบแสงตกลงพื้นเขาลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนด่าด้วยความโกรธกาลาอาเจียนอแล้วให้น้ำกับของงอแข็งตบหน้าจนพวกเขาสงสัยในชีวิตบอกครั้งเดียวล้มลงกับพื้นมีคนลอบโจมตีจากด้านหลังกอรัดเขาใช้พลังอันรุนแรงสะท้อนออกไปน้ำฝนกนอต้นไม้สั่นหล่นลงมาป้องกันการโจมตีตะโกนด่าอีกครั้งลูกน้องระเบิดเตะอีกครั้งกาล่าหัวกระแทกพื้นน้ำกระเด็นสูงถึงสิบเมตรจับแขนคนหมุนสองรอบส่งขึ้นฟ้ากระแทกดังน้ำพุ่งออกมาแย่งไม้ใหญ่ในมือแล้วตะโกนด่า กลุ่มกาล่าถูกตีจนสงสัยในชีวิตตรีคุกเข่าลงกับพื้นอย่างว่าง่ายลาซีพาเด็กสาวจากไปอย่างเท่อำนาจของมังกรดำค่อยๆพังทลายเขายังไม่รู้ตัวเลยเข้าร่วมพิธีบูชาในหมู่บ้านไม่รู้ว่าลาซีซ่อนตัวในฝูงชนทันใดนั้นลาซีโยนผงพริกลงไปตรงเข้าที่หน้าของมังกรดำเขาใช้มีดกรีดแขนมังกรดำสองรอยมังกรดำไม่รู้ว่าใครทำต้องกล้ำกลืนคอความเจ็บปวดพิธีบูชาในหมู่บ้านถูกยกเลิกเลิกมังกรดำทำภารกิจสำเร็จง่ายขึ้นกลับถึงบ้านด้วยความโกรธสุดขีดต้องเอาหน้าที่เสียไปกลับคืนมาต้องหาคนที่ลอบโจมตีให้เจอวันรุ่งขึ้นเรียกเศรษฐีใหญ่สร้างคุณมาทั้งสองเตรียมร่วม มือยึดหมู่บ้าน เปิดธุรกิจเหมืองแร่แต่ชาวบ้านหมู่บ้านสาวไม่ยอมเลยสักคนพวกเขาจึงคิดแผนร้ายขึ้นมาส่งนักฆ่าไปใส่ยาพิษในน้ำดื่มของชาวบ้านเพียงชั่วข้ามคืนเด็กๆที่ร่างกายอ่อนแอในหมู่บ้านถูกพิษชาวบ้านรีบพาเด็กๆไปโรงพยาบาลถึงแม้หมอจะพยายามช่วยอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กๆได้เด็กๆผู้บริสุทธิ์นับร้อยเสียชีวิต หมอบอกชาวบ้านว่ายาพิษนี้มีเพียงหมอยาในหมู่บ้านที่สามารถทำขึ้นมาได้ชาวบ้านโกรธจัดทันทีหยิบอาวุธบุกไปบ้านหมอยาลูกน้องของมังกรดำแฝงตัวในกลุ่มคนซักถามหมอยาว่าทำไมต้องวางยาพิษแล้วเริ่มทำลายตำรายาของหมอยาอย่างบ้าคลั่งสถานการณ์กลายเป็นความโกลาหลลูกน้องของมังกรดำชื่อกวางต้าเฉียงฉวยโอกาสเข้ามาด้านหลังหมยาแทงงอมีดเข้าที่เอวของเขาแล้วแทงอีกครั้งที่หน้าท้องหมอยาล้มลงกับพื้นทันทีหลังจากภัยพิบัติครั้งนี้ตระกูลมายาตัดสินใจออกจากหมู่บ้านนี้หลบภัยชั่วคราวที่ภายนอกลาซีรู้ข่าวนี้มาดักรอที่เส้นทางถอนตัวของชาวบ้านขัด ดักขวางพวกเขาจึงเกิดฉากเปิดเรื่องของภาพยนตร์หลังจากจัดการกลุ่มเล็กๆนี้แล้วลาซีสัญญาว่าจะหาหลักฐานคืนความบริสุทธิ์ชาวบ้านต้องกลับทางเดิมส่วนลาซีแบกศพของคาร่าตัวใหญ่มาถึงรังของมังกรดำโยนศพคาร่าลงพื้นทันทีมังกรดำงงเล็กน้อยในขณะนั้นถามลาซีว่าเป็นใครมาจากไหนจึงนำไปสู่ความทรงจำเมื่อสิบกว่าปีก่อนสิบห้าปีที่แล้วในหุบเขาเลือกหมอยานำคนในตระกูลเก็บสมุนไพรจู่ๆได้ยินเสียงร้องของทารกพวกเขาตามเสียงนั้นไปพบทารกที่ยังไม่ถึงเดือนวางบนก้อนหินหมอยาต้องพาทารกกลับหมู่บ้านตั้งชื่อให้ว่าไหหลงอันทรงพลังภายใต้การเลี้ยงดูของหัก หมอยาเด็กเติบโตขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นหนุ่มหล่อเหลาและเป็นผู้พิทักษ์ของหมู่บ้านในตอนนั้นมังกรดำกับไหหลงยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมักจะปล้ำและแข่งขันกันบ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งหญิงสาวที่มังกรดำรักกลับหลงรักทะเลทั้งสองตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็วมักจะเต้นรำด้วยกันเสมอ ในตอนนี้ใจของมังกรดำเริ่มบิดเบียดไปสวนทิ้งคนรักเพื่อทำให้ตัวเองเป็นใหญ่พอดีวันนั้นมีพ่อค้าเข้ามาในหมู่บ้านบอกผู้ใหญ่บ้านว่าชอบที่ดินแห่งนี้ยินดีจ่ายในราคาสูงแต่ผู้ใหญ่บ้านไม่สนใจเงินสกปรกนั้นปฏิเสธพ่อค้าอย่างสุภาพแต่ด้านข้างมังกรดำกลับสนใจเขาหันไปหาพ่อค้าบอกว่ามีวิธีได้ที่ดินนี้แต่มีข้อแม้ว่าต้องหมอให้เขาเป็นใหญ่ที่นี่ทั้งสองตกลงกันได้อย่างรวดเร็วคืนนั้นก็เริ่มลงมือส่งกลุ่มอันธพาลไปรื้อวัดแต่เช้าวันต่อมากลุ่มอันธพาลตายหมดพ่อค้ายังไม่ยอมแพ้เขาจะลงมือเองส่งอันธพาลพร้อมรถขุดในตอนกลางคืนจะรื้อวัดไอ พ่อเสร็จก่อนรุ่งสางในขณะที่พวกเขากำลังจะเริ่มทะเลมาถึงทันเวลาเตะคนขับกระเด็นเริ่มการต่อสู้อย่างดุเดือด เรา รู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่าย อย่าบอกฉันว่ารักของเธอถูกต้อง ไม่ว่ารักของเธอจะถูกต้อง ขณะที่ต่อสู้กันกลางทะเลมังกรดือมีดสั้นโจมตีจากด้านหลังแทงที่เอวของทะเลหลายครั้งเขารวบรวมพลังผลักกลุ่มอันธพาลออก พ่อค้ารวยถือค้อนพยายามทำลายทะเลยกเขาขึ้นอย่างรวดเร็วเหวี่ยงลงกระแทกเสาหินแรงๆพ่อค้าตายคาที่ทันที่มังการดำคิดจะโจมตีซ้ำอีกครั้งแต่มีกลุ่มทหารรับจ้างติดอาวุธมาถึงปกป้องทะเลไว้อย่างดีเขาถูกพาไปยังที่ปลอดภัยดื่มชาแดงเย็นๆสักค่อยๆลืมตาขึ้นมาหลังจากพูดคุยกันถึงได้รู้ทะเลเป็นลูกของหัวหน้าทหารรับจ้างที่แท้พ่อของทะเลเป็นวีรบุรุษต่อสู้กับอันธพาลในระหว่างการยิงปะทะครั้งหนึ่งแม่ของทะเลเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเขามองภรรยาที่รักจากไปสูญเสียความหวังในการมีชีวิตตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อถ่วงเวลาศัตรูให้กองกำลังหลักถอน นอตัวก่อนฝากลูกชายไว้ในมือของลาซีให้เขาดูแลทะเลหลังกองกำลังถอนตัวพ่อของทะเลถูกยิงเสียชีวิตลาซีพาเด็กทารกหนีผ่านป่า วิ่งหนีไปทุกที่เพื่อความปลอดภัยของเด็กต้องวางทะเลไว้บนก้อนหินเห็นหมอยานำมันไปลาซีจากไปอย่างอะไรในขณะนี้ทะเลเพิ่งรู้ชาติกำเนิดของตนเขาเข้าร่วมทีมต่อสู้กับอันธพาลกลายเป็นเพื่อนร่วมรบกับลาซีในใจของทะเลว่าลาซีเป็นพ่อของเขาแล้วทั้งสองช่วยเหลือผู้อ่อนแอตอนนี้มังกรดำเป็นจอมอำนาจในหมู่บ้านร่วมมือกับเศรษฐีสร้างคุณสร้างเหมืองขนาดใหญ่ที่นี่ขุดเหมืองอย่างหนักบังคับชาวบ้านทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเด็กชายคนหนึ่งพยายามหนีทันใดนั้นก้อนหินยักษ์ย้ายกระแทกหลังอันธพาลเข้ามานำตัวเขากลับไปลาซีนำทีมถละมอเหมืองช่วยเด็กๆที่บริสุทธิ์ นี้ออกมาเศรษฐีสร้างคุณรู้เรื่องนี้จ้างนักรบปากเบี้ยวที่น่ากลัวมาให้เขานำทีมกำจัดลาซีและพวกนักรบปากเบี้ยวมาถึงป่าลึกสั่งลูกน้องต้องหยิบปากกลับมาให้ได้เพื่อขุดแร่ต่อไปคำพูดนี้ถูกทะเลที่ลาดตระเวนได้ยินรีบให้ลูกน้องกลับไปแจ้งข่าวส่วนตัวเองไปจัดการบางส่วนเพื่อลดพลังของศัตรูทะเลเปิดโหมดล่าสัตว์ คุณได้ยินไหม บอกฉันว่าคุณรัก นั่นคือความรักของคุณ พ่อที่ตกหลุมรัก จู่ๆมีคนล็อกคอทะเลลากเขาหลายสิบเมตรชีวิตแขวนบนเส้นได้ลาชีมาถึงทันเวลาปรากฏตัวสะดุดตาสองนักรบเทพรวมพลังดาบคู่เริ่มการสังหารอย่างบ้าคลั่ง มีอะไรในใจคุณ จู่ๆทะเลรู้สึกผิดปกติรีบวิ่งไปป้องกันการยิงให้ลาชีที่แท้เป็ดในไวส์ที่ซุ่มโจมตีลาชีมองทะเลที่ถูกยิงเจบอดในใจอย่างสุดซึ้งทุกคนช่วยยอกอเขาขึ้นเปและส่งไปรักษาแต่สุดท้ายยอการหนักทะเลจากไปนักรบผู้ยิ่งใหญ่ล่วงลับลาชีตัดสินใจปกป้องงอหมู่บ้านแทนทะเลในขณะนั้นไวส์นำกลุ่มมันทันพลนับร้อยถือมีดบุกเข้ามาในหมู่บ้านมังกรัมและสางคุณนำคนนับร้อยเข้ามาโจมตีวันนี้พวกเขาจะกำจัดทุกคนให้สิ้นทำลายหมู่บ้านให้ราบคาบทันใดนั้นลมแรงพัดมาหมอกสีแดงพัดปกคลุมปิดประตูใหญ่แน่นหนายมทูตมาเยือนอย่างเป็นทางการ อยู่ตรงกลางของ ความรักทั้งหมด